สำหรับใครที่ลงเรียนคอร์สแต่งหน้าออนไลน์กับอิ๋วนะคะ นี่เลยแถมทันทีเลยค่ะ ชุดแปรงแต่งหน้านะคะ ครบเซต 15 ชิ้นนะคะ แล้วต้องบอกว่าคลาสเนี้ยคุ้มค่ามากๆเลยนะคะ เพราะว่าจะได้เรียนตั้งแต่พื้นฐานในเรื่องของการเลือกผลิตภัณฑ์ที่จะมาแต่งหน้าของเราสกินแคร์รวมทั้งการเลือกรองพื้น การเลือกสีให้เข้ากับโทนผิว การแต่งหน้า everyday look แต่งหน้า shortcut ภายในระยะเวลา 10 นาที แต่งหน้าไปงานกลางคืนแล้วก็ยังมีการแต่งหน้าตามไลฟ์สไตล์ด้วยนะคะ คนที่แต่งหน้าไม่เป็นก็สามารถมาเรียนได้เลยนะคะ เรียนเข้าใจง่ายเรียนเวลาไหนก็ได้ หรือใครที่แต่งหน้าเป็นอยู่แล้วต้องการ up level นะคะ สามารถลงเรียนคลาสแต่งหน้าออนไลน์กับอิ๋วได้เลยนะคะ ทั้งหมดชุดแปรงแต่งหน้า 15 ชิ้นนี้นะคะ ครบถ้วนเลยอิ๋วมองว่าเหมาะสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มเรียนแต่งหน้า แล้วก็ไม่รู้ว่าจะจัดเซตแปรงยังไง ไม่รู้ว่าจะเริ่มจากใช้เครื่องสำอางจากไหนไปถึงไหน หรือใครที่มีเครื่องสำอางอยู่แล้วแล้วไม่ได้ใช้นะคะ มาโรงเรียนคอร์สเรียนแต่งหน้านี้ คุณจะแต่งหน้าได้เป็น professional มากขึ้น และจะเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดอย่างแน่นอนค่ะ ถ้าตัดสินใจลงเรียนคอร์สแต่งหน้ากับอิ๋วแล้วนะคะ สามารถโอนจองได้เลยค่ะ อิ๋วรอคุณอยู่นะคะ